ไม่มีใครบอกเราตรงๆหรอกครับว่า พอถึงวัยหนึ่ง ชีวิตจะไม่เหลือพื้นที่ให้ลองผิดลองถูกเหมือนเดิมแล้ว ถ้าคุณยังใช้ชีวิตเหมือนเมื่อ ห้า หรือ สิบ ปีก่อน คลิปนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนที่คุณควรฟังที่สุด แล้วคุณจะไม่เสียดายเวลาที่เหลือต่อจากนี้ครับ
หนึ่ง เวลาที่เหลืออยู่ต้องใช้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรสำคัญที่สุดในวัยนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ในความคิดตอนอารมณ์ดี แต่อยู่ในสิ่งที่เรากังวลตอนเงียบๆ เวลานอนแล้วใจยังไม่ยอมหลับ เวลาที่ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ เวลาที่คนใกล้ตัวเริ่มเปลี่ยนไป สิ่งที่สำคัญจริงๆ มักเป็นสิ่งที่ถ้าเราละเลย มันจะสร้างความเสียหายบางอย่างที่ย้อนกลับไม่ได้ หลายคนเข้าใจว่าสิ่งสำคัญคือความฝัน ความสำเร็จ หรือเป้าหมายใหญ่ แต่ในวัยนี้สิ่งสำคัญมักอยู่ในรูปของสิ่งพื้นฐานที่ถ้าพังทุกอย่างพังตาม สุขภาพ ถ้าละเลย วันนี้อาจยังไม่เห็นอะไร แต่วันหนึ่งมันจะเอาเวลาทั้งชีวิตไปใช้กับโรงพยาบาล ความสัมพันธ์ ถ้าปล่อยให้ห่างโดยคิดว่าเดี๋ยวค่อยแก้ สุดท้ายอาจไม่มีโอกาสให้แก้ การเงิน ถ้าไม่จัดการจริงจัง ความเครียดจะค่อยๆกินความสงบทุกวัน ใจ ถ้าไม่ดูแล ความเหนื่อยจะสะสมจนกลายเป็นความหมดไฟโดยไม่รู้ตัว ที่น่ากลัวคือ ความคิดเชิงลบหรือความรู้สึกท้อแท้ที่เรามีในวัยนี้ ส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องปัจจุบันล้วนๆ มันคือรูปแบบความคิดที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่อดีตโดยไม่รู้ตัว เราถูกสอนให้ฝืน ถูกสอนให้ทน ถูกสอนให้ทำหน้าที่ก่อนดูแลใจ ถูกสอนว่าพักคือขี้เกียจ ถูกสอนว่าความสุขต้องรอให้สำเร็จก่อน พอเข้าวัยนี้ร่างกายไม่ไหวเหมือนเดิม แต่ความคิดยังใช้สูตรเก่า ผลลัพธ์คือ ใจเริ่มตำหนิตัวเอง ทั้งที่จริงๆ เราแค่เหนื่อยครับ ถ้าไม่รู้ทันรูปแบบความคิดนี้ เราจะเข้าใจผิดว่าตัวเองอ่อนแอ ทั้งที่จริงเราแค่ใช้ชีวิตด้วยระบบที่ไม่เหมาะกับช่วงอายุอีกต่อไป และถ้าไม่เปลี่ยนเราจะค่อยๆใช้เวลาที่เหลือไปกับการฝืนมากกว่าการใช้ชีวิต แล้วเราเหลือเวลาอยู่ในโลกกี่วัน ถ้าคุณอยู่ช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ สมมุติอายุเฉลี่ย แปดสิบ คุณเหลือเวลาประมาณ หมื่น วันนิดๆ ฟังดูเยอะ แต่ลองคิดใหม่ หนึ่งวันหมดไปกับการทำงาน การเดินทาง การแก้ปัญหา วันที่มีพลังจริงๆ อาจเหลือไม่ถึงครึ่ง วันดีๆ ที่รู้สึกอยากใช้ชีวิตจริงๆ อาจเหลือแค่ไม่กี่พันวัน ถ้าใช้เวลาเหล่านั้นไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ไปกับความเครียดที่ไม่จำเป็น ไปกับคนที่ดูดพลัง ไปกับความคิดลบที่ไม่เคยตั้งคำถาม ผลเสียไม่ได้มาในวันพรุ่งนี้ แต่มันจะมาทีละนิด สุขภาพที่ถดถอย ใจที่ไม่เหลือพื้นที่ให้ความสุข ความรู้สึกเสียดายที่แก้ไขไม่ได้ การใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญในวัยนี้ ไม่ได้แปลว่าต้องเคร่งเครียดหรือจริงจังตลอด แต่มันคือการเลือก เลือกพักก่อนพัง เลือกดูแลใจก่อนมันจะด้านชา เลือกพูดในวันที่ยังมีเวลา เลือกหยุดในวันที่ยังไม่สาย เลือกใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความจริง ไม่ใช่ภาพที่เคยถูกสอนมาครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวัยนี้ไม่ได้ตะโกนใส่เรา มันกระซิบเบาๆผ่านความเหนื่อย ผ่านความอิ่มตัว ผ่านคำถามในใจ ถ้าเราฟังไม่เป็น เราจะใช้เวลาที่เหลือไปกับการซ่อมความเสียหาย แต่ถ้าเราฟังทัน เราจะใช้เวลาที่เหลือไปกับชีวิตที่ไม่ต้องฝืนมากเหมือนเดิมครับ
สอง ประมาทไม่ได้แล้ว เพราะชีวิตไม่ได้มีรอบซ้อม ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือความจริงของคนที่เดินมาไกลพอจะเห็นผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตครับ ตอนที่เรายังเด็ก เรายังมีสิ่งที่เรียกว่ารอบซ้อม ซ้อมพลาด ซ้อมลอง ซ้อมผิด แล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มใหม่ ร่างกายฟื้นง่าย เวลาเหลือเยอะ โอกาสยังรออยู่ข้างหน้า แต่พอถึงวัยนี้รอบซ้อมค่อยๆ หายไปโดยที่เราไม่ทันสังเกต รอบซ้อมที่ว่าคือการมีพื้นที่ให้ลองแบบไม่กีดผลลัพธ์ คือการใช้ชีวิตโดยไม่ต้องรับผิดชอบเต็มรูปแบบ คือการเลือกพลาดแล้วไม่กระทบใครมาก คือการใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญแล้วยังแก้ทัน วัยนี้ไม่ค่อยมีพื้นที่แบบนั้นแล้วครับ ลองนึกถึงการขับรถ ตอนหัดขับใหม่ๆ ยังมีครูคอยเบรกให้ ชนกรวยก็แค่หัวเราะ แต่พอออกถนนจริง ไม่มีใครเหยียบเบรกแทนเรา พลาดครั้งเดียว มันไม่ใช่บทเรียน มันคืออุบัติเหตุ ชีวิตวัยนี้ก็คล้ายกันครับ สิ่งที่เราทำไม่ใช่การซ้อมบนลานโล่ง แต่คือการขับอยู่บนถนนจริง การเปลี่ยนแปลงในวัยนี้เลยต้องเริ่มแบบรู้ตัว เริ่มต้นไม่ได้แปลว่าต้องพลิกชีวิตทั้งระบบ มันคือการเริ่มสังเกตว่าอะไรในชีวิตกำลังพาเราไปทางพัง เริ่มยอมรับว่าร่างกาย ใจ และเวลาไม่เหมือนเดิม เหมือนคนเริ่มปลูกต้นไม้ ถ้าเริ่มตอนแดดแรง ต้องดูแลมากกว่าตอนยังเป็นเมล็ด แต่ถ้าไม่เริ่มเลยที่ดินจะว่างเปล่าไปตลอด การฝึกฝนในวัยนี้ไม่ใช่การฝืน มันคือการฝึกพื้นฐานให้กลับมาแน่น เหมือนนักกีฬาที่รู้แล้วว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนบาดเจ็บง่าย เขาจะไม่ซ้อมหนักแบบวัยรุ่น แต่จะซ้อมให้ถูกท่า ถูกจังหวะ และต่อเนื่อง ชีวิตก็เหมือนกันครับ ฝึกนอนให้พอ ฝึกกินไม่ทำร้ายร่างกาย ฝึกหยุดก่อนใจพัง ฝึกพูดในสิ่งที่จำเป็น สิ่งพวกนี้ดูธรรมดา แต่ถ้าไม่ฝึกมันจะกลายเป็นต้นตอของปัญหาใหญ่ การปรับตัวคือหัวใจของวัยนี้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เคยได้ผลจะยังได้ผล เหมือนโทรศัพท์รุ่นเก่าที่เคยใช้งานดี แต่ถ้าไม่อัปเดต สุดท้ายก็ช้า ค้างและพัง หลายคนยังใช้สูตรเดิม ทำงานแบบเดิม คิดแบบเดิม แล้วสงสัยว่าทำไมเหนื่อยกว่าเดิม การปรับตัวไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกวิธีที่ไม่ทำร้ายตัวเองในระยะยาวครับ
การพัฒนาในวัยนี้ไม่ใช่การเร่ง แต่คือการสะสม เหมือนการออมเงิน ใส่วันละนิดมันไม่รู้สึก แต่ถ้าขาดวันไหนนานๆ ยอดมันจะไม่โต ชีวิตก็เหมือนกันครับ พัฒนาทีละจุด แก้ทีละนิสัย ขยับทีละก้าว ถ้ารีบเกินไปจะบาดเจ็บ ถ้าช้าแต่สม่ำเสมอจะไปถึง ความสำเร็จในวัยนี้ไม่ใช่ภาพใหญ่ที่หวือหวา แต่มันคือชีวิตที่ไม่ต้องซ่อมทุกวัน ตื่นมาไม่เจ็บ ใจไม่แน่น เงินไม่ไหลออกเพราะความประมาท ความสัมพันธ์ไม่ต้องตามแก้ มันคือการใช้ชีวิตจริง ไม่ใช่ซ้อมอีกต่อไป ที่บอกว่าประมาทไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เพราะแก่ แต่เพราะเรารู้แล้วว่าความพังมันหน้าตาเป็นยังไง และเราไม่มีเวลาเหลือพอจะพังเพื่อเรียนรู้ซ้ำๆ ชีวิตวัยนี้คือสนามจริงครับ ไม่ใช่รอบซ้อม ใครที่รู้ตัวเร็วจะใช้เวลาที่เหลือได้คุ้มกว่าอย่างชัดเจน
สาม คนวัยนี้เริ่มเห็นผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ไม่ใช่ผลลัพธ์แบบตัวเลขลอยๆ แต่เป็นผลลัพธ์ที่สัมผัสได้จริงในทุกวันครับ เราเริ่มเห็นผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตแบบสะสม สะสมการเลือก สะสมการผัดวัน สะสมการดูแลหรือไม่ดูแลตัวเอง สะสมการรับผิดชอบหรือการหนี มันไม่ได้โผล่มาแบบทันที แต่พอถึงวัยนี้มันเริ่มชัดจนปฏิเสธไม่ได้ ในที่ทำงาน บางคนเดินเข้าห้องประชุมแล้วคนฟัง บางคนพูดเหมือนกัน แต่ไม่มีใครหยุดพิมพ์ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องโชค มันคือผลลัพธ์ของการทำงานแบบไหนมาทั้งชีวิต คนที่เคยรับผิดชอบ เคยพัฒนาตัวเอง เคยไม่หนีงานยาก วันนี้เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไร ส่วนคนที่เลือกง่าย เลือกสบาย เลี่ยงความรับผิดชอบ วันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมตำแหน่งไม่ขยับ ทำไมความมั่นคงไม่มา ผลลัพธ์มันเริ่มพูดแทนอดีตทั้งหมด ในครอบครัวก็เหมือนกัน บางคนกลับบ้านแล้วบ้านคือที่พักใจ บางคนกลับบ้านแล้วรู้สึกอึดอัด นี่ไม่ใช่เรื่องใครผิดใครถูก แต่มันคือผลลัพธ์ของการใช้เวลาอย่างไง เคยฟังหรือไม่ฟัง เคยใส่ใจหรือผัดไว้ก่อน เคยเลือกงานเหนือคนหรือ balance ได้ พอถึงวัยนี้ความสัมพันธ์ไม่หลอกเราแล้วครับ มันสะท้อนตรงๆว่าเราเคยลงทุนกับมันแค่ไหน ในสังคมออนไลน์ก็ชัด บางคนโพสต์อะไรก็มีคนอยากฟัง บางคนโพสต์ถี่แต่ไม่มีแรงสะท้อน มันไม่ใช่เรื่องอัลกอริทึมอย่างเดียว แต่มันคือความน่าเชื่อถือที่สะสมมานาน คนที่พูดจากประสบการณ์จริง ผ่านล้ม ผ่านแก้ ผ่านยืนระยะ วันนี้เขาไม่ต้องตะโกน คนฟังเอง ส่วนคนที่หวังทางลัดมาตลอด พอถึงวัยนี้จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเสียงเบาลงเรื่อยๆ ทำไมถึงเริ่มเห็นผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตในวัยนี้ เพราะเวลามันมากพอ มากพอให้สิ่งที่เราทำซ้ำๆแสดงตัว เหมือนการออมเงิน ช่วงแรกไม่รู้สึก แต่พอผ่านไปหลายปีตัวเลขมันไม่โกหก ชีวิตก็เหมือนกันครับ นิสัยเล็กๆ ที่เคยมองข้าม วันนี้กลายเป็นคุณภาพชีวิต การตัดสินใจเล็กๆ ที่เคยคิดว่าไม่เป็นไร วันนี้กลายเป็นข้อจำกัด ข่าวดีคือ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เขาเองก็เคยอยู่ตรงจุดนี้ จุดที่เริ่มเห็นผลลัพธ์และไม่พอใจกับมัน เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมคำตอบ เขาแค่ไม่ยอมปล่อยให้ผลลัพธ์แย่ๆ กลายเป็นปลายทาง เขาเลือกใช้มันเป็นจุดเปลี่ยน หลายคนที่วันนี้ดูนิ่ง ดูมั่นคง เคยผ่านช่วงที่เงินตึง งานไม่ไป ใจท้อ ครอบครัวสั่นคลอน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ เขาไม่โกหกตัวเอง เขายอมรับว่าผลลัพธ์วันนี้มาจากการใช้ชีวิตเมื่อวาน แล้วเลือกเปลี่ยนก่อนที่เวลาจะเหลือน้อยกว่านี้ แล้วเห็นผลลัพธ์แล้วยังไงต่อ คำตอบไม่ใช่การโทษอดีต แต่คือการใช้มันเป็นข้อมูล ถ้าสุขภาพเริ่มเตือน แปลว่าต้องเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต ถ้าเงินตึง แปลว่าต้องเลิกหวังพึ่งดวง ถ้าความสัมพันธ์ห่าง แปลว่าต้องลงมือ ไม่ใช่แค่คิด ผลลัพธ์ไม่ใช่คำตัดสิน มันคือแผนที่ วัยนี้ไม่ได้สายเกินไป แต่มันไม่เร็วพอสำหรับการผัดวันอีกแล้วครับ ใครที่เห็นผลลัพธ์แล้วกล้าปรับ จะค่อยๆ สร้างผลลัพธ์ใหม่ ช้ากว่าเดิมแต่มั่นคงกว่า เงียบกว่าเดิม แต่ยืนได้นานกว่า ชีวิตไม่ได้ถามว่าเราเคยตั้งใจแค่ไหน มันดูจากผลลัพธ์ที่เราสร้างไว้ และข่าวดีคือ ตราบใดที่เรายังมีวันนี้ ผลลัพธ์ของวันพรุ่งนี้ยังพอแก้ไขได้ครับ
สี่ วัยนี้ไม่ได้ขาดความสุข แต่เลือกความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิต จริงๆ มันคือข้อสรุปจากประสบการณ์ของคนจำนวนมากครับ ความเชื่อเดิมที่หลายคนโตมากับมันคือ ความสุขต้องแลก ต้องเหนื่อยก่อน ต้องสำเร็จก่อน ต้องมีมากก่อน ถึงจะมีสิทธิ์มีความสุข พอเข้าวัยนี้ หลายคนเริ่มรู้สึกว่าทำไมมีครบขึ้น แต่กลับเหนื่อยกว่าเดิม ตรงนี้เองที่ความเชื่อเดิมเริ่มไม่สมเหตุสมผล ถ้าความสุขต้องแลกด้วยสุขภาพ แลกด้วยการนอนไม่พอ แลกด้วยความเครียดสะสม แลกด้วยความสัมพันธ์ที่พัง แปลว่ามันไม่ใช่ความสุข แต่มันคือการหนีครับ หนีความว่าง หนีความกดดัน หนีความไม่พอใจในใจตัวเอง เหตุผลที่บอกว่าคนวัยนี้ไม่ขาดความสุข เพราะจากพฤติกรรมของคนวัยกลางคนถึงปลายคนทำงานจำนวนมาก พบว่าสิ่งที่เขามีอยู่แล้วคือ มีอิสระมากขึ้นในการเลือก มีรายได้หรือทรัพยากรพอสมควร มีประสบการณ์พอจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร มีสิทธิ์จัดการเวลาได้มากกว่าวัยก่อน ความสุขในเชิงโอกาสจริงๆไม่ได้หายไปเลย สิ่งที่คนวัยนี้ส่วนมากไม่ขาด ไม่ใช่เสียงหัวเราะดังๆ ไม่ใช่ความตื่นเต้นรุนแรง แต่เป็นความสุขพื้นฐานที่วัยก่อนแทบไม่มี เช่น การได้อยู่เงียบๆโดยไม่รู้สึกผิด การได้เลือกไม่ไปในที่ที่ไม่อยากไป การได้ใช้เวลากับคนที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง การได้นอนเต็มอิ่ม การได้ใช้เงินโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่มีอยู่แล้ว แต่หลายคนมองไม่เห็น จากการสำรวจพฤติกรรมชีวิตของคนวัยทำงานช่วงปลายถึงวัยกลางคนในหลายประเทศ แนวโน้มคล้ายกันมาก คนกลุ่มนี้เริ่มลดกิจกรรมที่ให้ความสุขระยะสั้น แต่สร้างความเสียหายระยะยาว เช่น การทำงานหนักเกินไปเพื่อภาพลักษณ์ การสังสรรค์ถี่จนร่างกายพัง การใช้เงินเพื่อกลบความเครียด และเริ่มเลือกกิจกรรมที่ให้ความสุขสงบ แต่ยั่งยืนแทน เช่น การใช้เวลากับครอบครัว การดูแลสุขภาพ การเลือกคบคนให้น้อยลงแต่คุณภาพสูงขึ้น นี่ไม่ใช่ความแก่ แต่คือความฉลาดจากประสบการณ์ครับ เหตุผลที่ควรเลือกความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิต เพราะวัยนี้ไม่มีเวลามากพอจะซ่อมความเสียหายซ้ำๆ ความสุขแบบทำร้ายชีวิตมันจะเรียกดอกเบี้ยเสมอ วันนี้อาจสนุก แต่พรุ่งนี้ร่างกายจะเอาคืน วันนี้อาจรู้สึกเท่ แต่ระยะยาวใจจะเหนื่อย วันนี้อาจรู้สึกเหมือนได้พัก แต่จริงๆ แค่เลื่อนปัญหาไปข้างหน้า เมื่อหักล้างความเชื่อเดิมด้วยเหตุผล จะเห็นชัดว่า ความสุขที่ดี ไม่ควรทำให้ชีวิตหนักขึ้น ไม่ควรสร้างปัญหาใหม่ ไม่ควรต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานกว่าระยะเวลาที่สุข ถ้าสุขแล้วต้องซ่อม แปลว่ามันไม่คุ้ม ความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิตหน้าตาไม่ได้หวือหวา มันคือความสุขที่อยู่ร่วมกับชีวิตได้ทุกวัน เช่น ความสุขที่ไม่ต้องหนีงานในวันถัดไป ความสุขที่ไม่ต้องแก้ตัวกับร่างกาย ความสุขที่ไม่ต้องรู้สึกผิดกับคนข้างๆ ความสุขที่ทำให้พรุ่งนี้ยังเดินต่อได้ ความสุขที่ทำให้ใจไม่แน่นขึ้น คนวัยนี้ไม่ได้เลิกหาความสุข แต่เลิกหลอกตัวเองว่าความสุขต้องเสียงดัง เลิกเชื่อว่าความสุขต้องแลกหนัก และเริ่มเลือกความสุขที่ไม่ต้องจ่ายคืนด้วยสุขภาพ เวลา หรือความสงบในใจ สุดท้าย ความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิต ไม่ใช่ความสุขที่มากที่สุด แต่คือความสุขที่อยู่ได้นานที่สุดครับ
ห้า คนอื่นเริ่มพึ่งพาคุณ ไม่ใช่แค่คุณพึ่งตัวเอง ผมอยากให้คุณอ่านมันเหมือนผมนั่งคุยกับคุณตรงนี้ครับ ไม่ได้สอน ไม่ได้ตัดสิน แค่อยากให้คุณเห็นความจริงอย่างอ่อนโยน มายาคติหนึ่งที่ฝังหัวเรามานานมากคือ เราต้องดูแลตัวเองให้รอดก่อน คนอื่นถึงจะไม่เดือดร้อน มันไม่ผิดตอนวัย ยี่สิบ หรือ สามสิบ แต่พอเข้าวัย สี่สิบถึงห้าสิบ ความเชื่อนี้เริ่มพาเราไปผิดทางโดยไม่รู้ตัว ความจริงคือ ต่อให้คุณอยากใช้ชีวิตเงียบๆ ต่อให้คุณอยากอยู่ของคุณคนเดียว ต่อให้คุณไม่ได้ขอภาระใคร ก็จะมีคนพึ่งพาคุณอยู่ดี คนแรกคือพ่อแม่ ไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินเสมอไป แต่พึ่งความมั่นใจว่ามีลูกที่พึ่งได้ พึ่งความอุ่นใจว่าไม่ถูกทิ้ง พึ่งการตัดสินใจในวันที่เขาเริ่มไม่ไหว ถ้าเรายังยึดความเชื่อว่า แค่ดูแลตัวเองก็พอ วันหนึ่ง เราจะเจอกับความรู้สึกผิดที่แก้ไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่รัก แต่เพราะเราไม่พร้อมรับบทบาทที่มาถึงแล้ว คนต่อมาคือลูก ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี ถ้ามีลูกไม่ได้พึ่งแค่เงิน เขาพึ่งแบบอย่าง พึ่งความมั่นคงทางอารมณ์ พึ่งความสม่ำเสมอของเรา ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดวันต่อวัน ลูกจะเรียนรู้ว่าชีวิตคือความเครียด และเขาจะโตมากับความกลัวโดยไม่รู้ตัว ถ้ายังไม่มีลูก ก็ยังมีคนรุ่นหลังที่มองคุณเป็นหลัก ลูกน้อง รุ่นน้อง คนที่กำลังหาทางในชีวิต เขาอาจไม่พูด แต่เขาดูคุณอยู่ ถ้าคุณพังง่าย เขาจะคิดว่าการพยายามไม่มีความหมาย ถ้าคุณยืนได้ เขาจะกล้าขึ้นเงียบๆ ในที่ทำงาน หลายคนยังยึดความเชื่อว่า ฉันทำงานของฉันให้ดีพอ ไม่ต้องแบกใคร แต่ความจริงคือ ตำแหน่ง ประสบการณ์ และอายุของคุณทำให้คุณเป็นเสาโดยอัตโนมัติ ต่อให้คุณไม่อยากเป็น คนจะดูคุณว่าแก้ปัญหายังไง รับมือความกดดันยังไง ล้มแล้วยืนยังไง ถ้าคุณหมดแรงแล้วปล่อยตัวเองพัง ความเสียหายจะไม่ได้หยุดที่คุณคนเดียว ในครอบครัว คุณอาจไม่ใช่หัวหน้าบ้าน แต่คุณคือจุดสมดุล อารมณ์ของคุณมีผลกับทั้งบ้าน ถ้าคุณเครียด บ้านจะตึง ถ้าคุณนิ่ง บ้านจะหายใจได้ นี่ไม่ใช่ภาระ แต่มันคือบทบาทที่มาพร้อมวัย และมันจะหนักขึ้นถ้าเราแกล้งทำเป็นไม่เห็นมัน มายาคติที่อันตรายมากอีกอย่างคือ ฉันต้องเข้มแข็งตลอด ฉันห้ามอ่อนแอ ฉันห้ามพัง ความเชื่อนี้ทำให้คนวัยนี้เงียบและโดดเดี่ยว ทั้งที่จริง การยอมรับว่าเหนื่อย คือสิ่งที่ทำให้เรายืนได้นานขึ้นไม่ใช่สั้นลง
คนพึ่งพาคุณไม่ใช่เพราะคุณเก่งที่สุด แต่เพราะคุณอยู่ตรงนี้ เพราะคุณยังยืน เพราะคุณยังไม่หนี แค่นั้นก็มีค่ามากแล้วครับ แล้วเราต้องทำยังไง ไม่ใช่ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ไม่ใช่ต้องแบกทุกอย่าง แต่ต้องเลิกโกหกตัวเองว่าชีวิตฉันกระทบแค่ฉัน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ดูแลตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อหล่อ ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อไม่เป็นภาระในวันหนึ่ง สุขภาพที่พังไม่ได้พาเราไปคนเดียว มันลากทั้งครอบครัวไปด้วย ต่อมาคือ จัดการอารมณ์ ไม่ใช่กด แต่รู้ตัว เพราะอารมณ์ที่ไม่ได้รับการดูแลจะไหลไปใส่คนที่ไม่ควรโดน ลูก คนรัก คนทำงาน แล้วความสัมพันธ์จะค่อยๆเสียโดยไม่มีใครตั้งใจ อีกอย่างที่สำคัญมากคือ กล้าขอความช่วยเหลือ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ นี่คือความรับผิดชอบ คนที่พึ่งพาคุณไม่ได้ต้องการคนที่ไม่พัง เขาต้องการคนที่รู้จักซ่อมตัวเอง ถ้าคุณกำลังหมดแรง ผมอยากให้คุณรู้ว่า ความเหนื่อยของคุณมีความหมาย มันไม่ได้สูญเปล่า มันคือหลักฐานว่าคุณสำคัญกับใครบางคน แม้เขาจะไม่เคยพูดออกมาก็ตาม เอาอย่ายึดติดกับความเชื่อว่า เราต้องไหวคนเดียว เพราะมันจะทำให้คุณล้มโดยไม่มีใครรู้ และคนที่พึ่งพาคุณจะล้มตามโดยไม่เข้าใจว่าทำไม คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ แค่ยืนอยู่ ดูแลตัวเอง และไม่หายไป แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ
หก ชีวิตต้องเริ่มมีความมั่นคงได้แล้ว ประโยคนี้มันไม่ได้แปลว่าเราต้องรวย ต้องใหญ่ ต้องดูดี หรือต้องไปแข่งกับใครนะครับ มันแปลว่าเราควรเริ่มมีฐานที่ทำให้ชีวิตไม่สั่นทุกครั้งที่ลมแรง ไม่ใช่เพื่ออวดใคร แต่เพื่อให้เราหายใจได้จริงๆ ลองถามตัวเองก่อนเลย ทุกวันนี้คุณเหนื่อยเพราะงาน หรือเหนื่อยเพราะความไม่แน่นอน คุณเครียดเพราะปัญหามันยาก หรือเครียดเพราะไม่มีอะไรค้ำให้ใจมั่น คุณกลัวอนาคตเพราะโลกมันโหด หรือกลัวเพราะชีวิตยังไม่มีฐานรองรับ ความมั่นคงคืออะไร มันไม่ใช่การไม่มีปัญหา มันคือการมีระบบที่รับแรงกระแทกได้ เวลามีเรื่องเข้ามา ชีวิตไม่พังทั้งแผง ใจไม่หล่นทั้งวัน บ้านไม่แตก งานไม่หลุด ความสัมพันธ์ไม่พังตาม แค่นี้แหละครับ ความมั่นคงในความหมายของชีวิตจริง แล้วทำไมเราต้องมั่นคง คำถามที่สำคัญกว่าคือ ถ้าไม่มั่นคง เรากำลังเดิมพันอะไร เดิมพันสุขภาพ เดิมพันคนที่รัก เดิมพันความฝันที่ยังอยากทำ เดิมพันศักดิ์ศรีของตัวเองในวันที่ต้องขอความช่วยเหลือ เราอยากใช้ชีวิตแบบเสี่ยงไปเรื่อยๆ จริงไหม หรือจริงๆ เราแค่อยู่กับความเคยชิน เคยชินกับการเอาตัวรอดรายวัน เคยชินกับการบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยจัดการ แล้วคำว่าเดี๋ยวมันกินเวลาไปกี่ปีแล้ว มั่นคงในเรื่องอะไรบ้าง ลองฟังแบบเป็นคำถามให้คุณคิดตามนะครับ เรื่องเงิน ถ้าวันนี้รายได้หายไปสามเดือน คุณยังอยู่ได้ไหม ถ้ามีเหตุฉุกเฉินก้อนหนึ่ง คุณต้องไปยืมใครไหม ทุกครั้งที่ปลายเดือนมาคุณหายใจโล่งหรือแน่น คุณใช้เงินเพื่อใช้ชีวิต หรือใช้เงินเพื่อกลบความเครียด ถ้าเรายังไม่มีความมั่นคงด้านนี้ ชีวิตจะถูกบังคับให้เลือกสิ่งที่ไม่อยากเลือกเสมอ บางคนไม่ได้เลือกงานที่ใช่ เพราะต้องรีบเอาเงิน ไม่ได้พักทั้งที่พัง เพราะกลัวรายได้ขาด ไม่ได้ดูแลพ่อแม่หรือลูก เพราะกลัวค่าใช้จ่าย สุดท้ายไม่ได้ใช้ชีวิต แต่ใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอด เรื่องสุขภาพ คุณยังมีแรงเดินไปต่อได้อีกกี่ปี ถ้าวันนี้ยังนอนน้อย กินตามใจ เครียดสะสม คุณคิดว่าร่างกายจะยอมให้คุณใช้ชีวิตแบบเดิมไปอีกกี่ปี ถ้าเจ็บป่วยครั้งหนึ่งชีวิตจะกระทบแค่คุณคนเดียวไหม สุขภาพไม่ใช่เรื่องส่วนตัวในวัยนี้ครับ เพราะคนที่รักคุณต้องรับผลด้วย ความมั่นคงของสุขภาพคือการที่ชีวิตไม่ต้องใช้เวลาที่เหลือไปกับการซ่อมตัวเองตลอด เรื่องใจ คุณยังยืนไหวไหมเวลาถูกวิจารณ์ เวลางานไม่เป็นอย่างที่หวัง เวลาคนใกล้ตัวไม่เข้าใจ ใจคุณมีที่พักหรือยัง หรือยังเอาคุณค่าตัวเองไปฝากไว้ในคำพูดคนอื่น ความมั่นคงด้านใจคือความสามารถในการอยู่กับความจริงโดยไม่พัง ไม่ใช่ไม่เจ็บ แต่ไม่แตก ความสัมพันธ์ คุณมีใครที่คุยแล้วสบายใจจริงๆไหม มีบ้านที่กลับแล้วอุ่นไหม มีคนที่อยู่ข้างๆแม้วันที่คุณไม่เก่งไหม หรือความสัมพันธ์เต็มไปด้วยการอดทน การเก็บ การเงียบ ถ้าคุณหายไปหนึ่งสัปดาห์ จะมีใครรู้ไหมว่าใจคุณเป็นยังไง ความมั่นคงด้านนี้ไม่ได้เกิดจากคำหวานครับ มันเกิดจากการใส่ใจสม่ำเสมอ การสื่อสาร การรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ทิศทางชีวิต คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังไปไหน หรือแค่ทำทุกวันให้รอด ถ้าตื่นเช้ามาแล้วถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไร คุณตอบได้ไหม ความมั่นคงด้านทิศทางคือการที่เรารู้ว่าเราควรทุ่มอะไร ควรปล่อยอะไร ควรหยุดอะไร เพราะเวลาไม่เยอะเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วถ้าไม่มั่นคงจะได้ไหม ได้สิครับ ไม่มีใครมาจับคุณไปเข้าค่ายความมั่นคง แต่คำถามคือ คุณอยากจ่ายราคาแบบไหน การไม่มั่นคงในวัยนี้มันจะไม่มาในรูปของความจนอย่างเดียว มันมาในรูปของความเครียดเรื้อรัง การตัดสินใจที่รีบ การยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอม การทนในสิ่งที่ไม่ควรทน มันทำให้เรากลายเป็นคนที่พยายามตลอด แต่ไม่เคยรู้สึกปลอดภัย ชีวิตที่ไม่มั่นคงมักจะเป็นแบบนี้ครับ มีรายได้แต่ไม่มีเงินเหลือ มีงานแต่ไม่มีแรง มีคนรอบตัวแต่รู้สึกโดดเดี่ยว มีความฝันแต่ไม่เคยได้เริ่ม ทุกอย่างดูเหมือนยังไปได้ แต่ข้างในรู้ว่ามันเปราะ เหมือนบ้านที่สวยแต่ฐานรากร้าว วันไหนมีพายุหนักมันพังแบบกู้ไม่ทัน ทีนี้ผมอยากหักล้างความเชื่อฝังหัวอีกอย่างหนึ่งครับ หลายคนคิดว่าความมั่นคงมีไว้สำหรับคนมีต้นทุน คนเกิดมาดี คนมีเงิน คนมีเส้น คนโชคดี ความเชื่อนี้อันตรายมากครับ เพราะมันทำให้คนธรรมดายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ทั้งที่ความมั่นคงส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนใหญ่ แต่มันเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำได้จริง คนที่เคยธรรมดาไม่มีต้นทุนแล้วเปลี่ยนชีวิตได้ เขามักไม่ได้มีสูตรลับ เขามีความกล้าที่จะเลิกใช้ชีวิตแบบเดิม กล้าที่จะตัดสิ่งรั่วไหล กล้าที่จะบอกว่าฉันจะสร้างฐานให้ตัวเอง แม้เริ่มช้า แม้เริ่มน้อย แต่เริ่มจริง เขาเริ่มจากคำถามที่เจ็บแต่จำเป็น ฉันกำลังหนีอะไรอยู่ ฉันกำลังใช้เงินซื้อความสบายชั่วคราวอะไร ฉันกำลังทำงานหนักเพื่อเป้าหมายจริง ๆ หรือเพื่อกลบความกลัว ฉันกำลังปล่อยสุขภาพพังเพื่ออะไร ฉันกำลังยอมให้คนบางคนดูดพลังไปเพื่ออะไร ฉันกำลังเลื่อนความฝันไปเรื่อยๆ เพราะอะไร แล้วเขาก็เริ่มทำแบบไม่เท่แต่ได้ผล ยอมใช้ชีวิตเรียบลงเพื่อให้เงินเหลือ ยอมปฏิเสธบางงานเพื่อรักษาแรง ยอมนอนให้พอเพื่อเอาสมองกลับมา ยอมตัดคนบางกลุ่มเพื่อเอาใจกลับมา ยอมทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆจนมันกลายเป็นระบบ ความมั่นคงมันเกิดจากระบบครับ ไม่ใช่แรงฮึด คุณอาจถามว่าแล้วต้องเริ่มจากตรงไหน ผมอยากให้คุณเริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่พลังโคตรแรง ถ้าชีวิตฉันสั่นอยู่ตอนนี้จุดที่สั่นที่สุดคืออะไร เงิน สุขภาพ ใจ ความสัมพันธ์ ทิศทาง เลือกมาแค่หนึ่งจุดก่อน แล้วถามต่อว่า ถ้าฉันไม่แก้จุดนี้อีก ห้า ปีชีวิตจะเป็นยังไง ถ้าฉันแก้ได้อีก ห้า ปีชีวิตจะเป็นยังไง ภาพไหนที่คุณกลัว ภาพไหนที่คุณอยากได้คำตอบอยู่ในนั้นครับ อยากให้คุณจำประโยคนึงไว้นะครับ ความมั่นคงไม่ใช่ปลายทาง มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้เรากล้าฝันได้อีกครั้ง คนที่ชีวิตสั่นตลอดจะไม่มีแรงฝัน เพราะแค่เอาตัวรอดก็หมดวันแล้ว และผมอยากให้คุณรู้ด้วยว่า การเริ่มสร้างความมั่นคงไม่ได้แปลว่าคุณพลาดมาเยอะ มันแปลว่าคุณตื่นแล้ว คุณเริ่มเห็นแล้วว่าเวลาเหลือไม่เท่าเดิม และคุณอยากใช้เวลาที่เหลืออย่างมีคุณภาพ คุณเป็นคนธรรมดาที่ทำได้ครับ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีต้นทุน แค่หยุดหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน แล้วเริ่มทำสิ่งที่เล็กที่สุดที่คุณทำได้ทุกวัน สม่ำเสมอพอ ชีวิตจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นครับ เหมือนบ้านที่ฐานเริ่มแน่น วันไหนพายุมาคุณจะไม่พังง่ายเหมือนเดิมครับ